ตอนนี้ 01:13 น.ตื่นมาพร้อมกับเสียงเด็กและเสียงฝนตอนกลางคืน เป็นคืนที่อากาศดี ตอนนี้เด็กก็หลับไปเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูอีกทีนึงว่าเด็กจะตื่นอีกทีกี่โมงเนาะ โอเคครับผม สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ 27 ตุลา ตอนนี้ก็ 7:30 กว่าแล้ว ดูกันว่าผมจะไปทำงานทันไหม เพิ่งออกจากบ้านมาเลย ก็หวังว่าขอให้ทันเนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คนอื่นเป็นไงบ้าง น่าจะตื่นกันแล้วหรอมั้ง 7:30 แล้ว ก็เดี๋ยวลองตามไปดูคนอื่นนะครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน นี่ก็มาหาข้าวกิน หน้าตาแบบ สลึมสลือมากตื่นสาย ต้องกินข้าวแล้วกลับไปทำงานอีก ไม่ใช่ได้ทำงานเปล่าวันนี้ แต่พยายามจะทำนะ โอเคแล้วเจอกัน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีอีกรอบ นี่ก็กำลัง ทำงาน ทำเอกสาร วันนี้อาจจะไม่ค่อย ได้มีคลิป จริงๆก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละรู้สึก ก็ถ่ายเท่าที่ได้แล้วกัน นั่นแหละ